นี่นะฮะบอกเลยว่าบรรดาแม่ ๆ ของหนุ่มบาสสุรเดชเนี่ยต้องฟินแน่นอน หลังจากที่ค่าย Star Hunter Entertainment นะครับจับมือกับค่ายเพลงดังอย่าง Spicy Disc ผุด Special Project ครับหยิบเพลงดังของวง The Parkinson อย่างเพลงเพื่อนรักเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ โดยมีหนุ่มบาสเป็นคนถ่ายทอดในเวอร์ชั่นใหม่นี้นะฮะแถมยังได้หนุ่มดุลมาร่วมเล่น MV งานนี้จะเป็นยังไงไปฟังความรู้สึกของน้องบาสกันเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องวาค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะ
บ
เป็นยังไงบ้างคะล่าสุดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นปล่อยเพลงออกมา เพลงเพื่อนรัก <laughs> เพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม เป็นเพื่อนรักครับผม ครับเพราะครับผมเพลงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ Star Hunter ทำร่วมกับ Spicy Disc นะครับผมเอาศิลปินใน Star Hunter นะครับมาร้องเพลงของ Spicy Disc
ค่ะ
แล้วประกอบ เป็นซีรีส์แนวตั้งครับผมใน TikTok ครับ
อืม เรามีส่วนร่วมอะไรยังไงกับเพลงนี้บ้าง
ก็เป็นดีไซน์การร้องครับผม character ของแบบการร้องดนตรีครับผม
อืม MV นี่เราก็มีส่วนแบบต้องคิดต้องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะกับ MV หรือว่าเราทำในส่วนแค่ของเพลง
จริงๆ MV ใช้ใจเล่นครับผม
ซึ่งหลายคนก็ชมเนาะว่าออกมาได้น่ารักมาก ดูแบบ
อาจจะเพราะว่าความน่ารักของผมมันครอบงำครับผม
ละมุน
ผมหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นนะอย่าจริงจังนะผม มันก็น่ารักครับผมเพราะว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของผมครับผม
<laughs> เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ที่เราจะเห็นติดแฮชแท็กใน Twitter ตลอดเลยติดเทรนด์
ใช่ครับผม
พอมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างกับคู่จิ้นนี้
ก็ติดบ่อยๆ ก็ดีใจครับผมที่ทุกคนเปิดรับเปิดใจที่จะให้ผมมีคู่จิ้นมีคนหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดถึงในความเป็นวายในตัวผม ก็ตอนนี้ก็มีให้แล้วนะครับแล้วก็ เชิญทุกคนสนับสนุนผลงานที่จะออกมาได้เลยครับผม
ต่อไปมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้แฟนๆไหมคะหลังจากมีเพลงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็มีซีรีส์ครับผมแล้วก็มีเพลงของ SB5 BKC ครับ
อืม
แล้วก็มีหนังมีหลายๆอย่างให้เราติดตามเยอะเลยครับ
อย่างการแบบเจอแฟนคลับเองเราก็ไม่ได้เจอเลยใช่ไหมคะช่วงนี้
ผมไม่ได้เจอมาแบบหลายเดือนมากๆแล้วครับ
อืม ค่ะ
หลายเดือนมาก
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับเราไหมคะที่แบบน่าจะคิดถึงกันมากๆเลย
โอ้โห มันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าคิดถึงจริงๆครับมัน คิดถึงบรรยากาศคิดถึงทุกคนคิดถึงเสียงกรี๊ด คิดถึงทุกอย่างเสียงร้องเพลงตามคือคิดถึงมากๆครับผมบรรยากาศในการที่แบบเราไปอีเวนต์หรือแบบเราไปคอนเสิร์ต มันสนุกมากๆแล้วตอนนี้มันทำไม่ได้เราก็ไม่ได้เจอทุกคนนะครับเพลงเพื่อนรักครับผม และก็ เพลงของ BKC SD5 ครับผม
อืม
และ ยังมีอะไรอีกซีรีส์ Gen Y ครับผมที่กำลังรอ on air นะครับผมรอถ่ายครับ
รอถ่าย
แล้วก็มีหนังที่รอ on air จริงๆ อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วครับผม
อืมติดตามได้ที่ไหนคะน้องบาส
ที่นี่เลยครับ
ที่นี่
เอาเลยครับเราเลย
<laughs> ที่นี่ก็คือขึ้นให้เลย
ติดตามได้ BBASJTR นะครับมี Instagram แล้วก็ Twitter นะครับผมแล้วก็ Star Hunter นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ